Get air time in tank เราจะต้องลอยอยู่กลางอากาศในขณะที่อยู่บนรถถัง เราสามารถไปทำได้ง่ายๆนะคะ มี 2 ที่ก็คือ 1 ที่ The Daily Bugle ก็จะมีรถถัง แล้วก็มีใยแมงมุมที่เราสามารถไปขับรถขึ้นใยแมงมุมให้ลอยกลางอากาศได้ หรือว่าจะเป็นทางที่มันสงบสงบกว่า อย่างเช่นที่ Command Cavern นะคะ อันนี้เนี่ยเราจะไปเอารถถังที่ทางด้านซ้ายของเมืองก่อน เสร็จแล้วก็จะขับขึ้นเหนือไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีใยแมงมุมเหมือนกัน แล้วก็นอกจากใยแมงมุมนะคะ เราสามารถที่จะใช้ ยางรถยนต์ด้วยค่ะ เดี๋ยวซาจะไปทำให้ดูทั้ง2วิธีเลยนะ มาเอา รถถังตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันไม่เต็มถังกลัวว่ามันจะไม่พอเนี่ย ก็สามารถที่จะเก็บถังน้ำมันหรือว่าเติมให้เต็มก่อน พอเติมแล้วใช่ไหมคะ ให้ออกขวามานะคะ แล้วก็ ไปทางขวาขึ้นเหนือของแมปนะคะ ขึ้นเหนือของแมปขับไปตามถนนเนี่ยแหละค่ะ ถนนสายเนี้ยจะพาเราไปยังใยแมงมุมอันใหญ่ๆ แล้วก็จะพาไปที่ปั๊มน้ำมันได้ด้วย เพื่อที่จะบางคนอาจจะอยากทำ2วิธีเลย <chuckles> จะบอกว่าอย่าซนแบบทรายนะคะ เสียเวลา เสียเวลามาก ว้ามาตรงทางโค้งนี้นะคะ พอเพื่อนๆมาถึงทางโค้งตรงนี้แล้วอะค่ะ ก็ขับมาที่ริมๆหน้าผานะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีใยแมงมุมยักษ์ เพื่อนๆเนี่ยขับลงไปให้มันโดนใยแมงมุมมันก็จะเด้งได้ airtime 1ครั้งแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำวนไป3รอบ เดี๋ยวเราก็จะผ่าน quest ไม่น่าเชื่อว่าใยแมงมุมพวกนี้เนี่ยมันเหนียวขนาดที่รถถังขับไปแล้วมันไม่ขาดด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่2กันนะคะ วิธีที่2เราจะใช้ยางรถยนต์นะคะปาไปที่พื้น ต้องเป็นยางรถยนต์ที่ปาลงพื้นนะคะ ไม่ใช่ยางรถยนต์ที่มันวางอยู่แล้วนะคะ เนี่ยต้องเป็นยางแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นยางที่มันวางอยู่แล้วในแมปเนี่ย กลายเป็นว่าเราจะไปเหยียบมันแล้วก็ไม่เด้งนะ อันนี้ก็จะได้1 airtime เหมือนกันค่ะ เพื่อนๆเห็นยางที่ทรายเหยียบแล้วมันหายไหม อันนี้แหละคือยางที่มันเราไม่ได้ปา เราจะต้องใช้ยางที่ปาแบบนี้นะคะ เนี่ย มันก็จะเด้งให้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ 2 วิธีง่ายๆ หรือถ้าใครรู้วิธีอื่นก็สามารถมาบอกกันได้นะคะ <chuckles> รถถังสำออยมากๆ เพื่อนๆดูนะคะ มันสไลด์ไกลมากเลยอะ สมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือนเพื่อเป็นการช่วย support กันแบบต่อเนื่อง หรือจะ donate ผ่านช่องทาง True Money Wallet และ Prompt Pay ลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ